มาแล้ว <laughs> นี่ได้น้องมาในราคา100นิดเดียวเลย100เท่าไหร่วะจำไม่ได้ละนะครับ แต่ว่าผมเลือกแบบไม่มีแบตนะ ถ้ามีแบตเพิ่มประมาณ25 บาทมั้ง น้องหน้าตาอย่างงี้ก็ไม่รู้สว่างปะเดี๋ยวลองเสียบไฟดูนะครับ เฮ้ยจัดว่าเด็ดอยู่นะ แต่มันก็สว่างอยู่นะ แล้วก็เป็นปุ่มทัชนะครับ ถ้ากดปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นสี อันนี้เป็นสีออก สีเหลืองๆนะครับ มันจะซอฟตานะครับ แต่ถ้ากดอีกทีนึงก็จะเป็นสีอะไรวะ มันดูแบบแดงๆชมพูชมพู แล้วกดอีกทีนึงจะปิดนะครับ น่าจะได้แค่นี้นะ เล็งสีอะไรก็คงไม่น่าได้ละนะครับ ต้องเสียบกับสายนะ เพราะอันนี้ไม่มีแบตนะครับ ถ้ามีแบตก็จะแพงกว่านี้ครับ